ไข่แฝดมันเป็นไข่แฝดของไข่ไก่หรือไข่เป็ด
ไก่ โอเค
งั้นไม่เอา
พูดต่อแล้วกวนตีน
สนุกปะขายของสนุกปะ
สนุกค่ะ เพราะว่าตอนนี้โควิดนะคะ ไม่มีงานทำนะคะ ต้องเอาของมาขายกันจ้า
ไม่มีจะแดก ขโมยกะเพราบ้านเขาอีกแล้วนะคะผม
ขอกะเพราหน่อยนะจ๊ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยู่ในช่องส้มเช้ง3cha อีกเหมือนเคยนะคะหยกเพิ่งตื่นนะคะลุกมาดูงานคุมงานซะหน่อยคุมงานดูลูกน้องสองคนนี้ บ้านเรานี่มีประมาณ108อาชีพจริงๆ วันนี้ขายชุดนอนวันก่อนก็ทำน้ำพริกสนุกปะทำขายของสนุกปะ
สนุกค่ะ เพราะว่าตอนนี้โควิดนะคะ ไม่มีงานทำนะคะ ต้องเอาของมาขายกันจ้า
ไม่มีจะแดก ทุกคนคะแม่เราตื่นแล้วนะคะ เราจะให้แม่หนูอยู่นี่
เดี๋ยวแม่จะถ่ายคลิป
ฮะ
เอ้า นี่ ฉันเพิ่งตื่น
เหมือนกัน
พี่หยกอายุเท่าไหร่แล้วแม่อายุเท่าไหร่แม่ไม่ได้แต่งหน้า
เอาจำอายุตัวเองไม่ได้ซะแล้วเราจะอยู่ดีๆมาถามหนูอายุเท่าไหร่ดูว่า
นี่จะถ่ายอะไรมันก็ต้องเตรียมแม่ก่อนว่าแม่วันนี้จะถ่ายนู่นถ่ายนี่ไม่ใช่มาถ่าย
วันนี้เตรียมแล้วไงว่าจะถ่ายอีกคลิปนึงแต่ว่าว่างว่ะถ่ายก่อนแล้วกัน
แล้วดูสภาพฉันเนี่ย
โอ้โหแล้วสภาพหนูมันดีมากหรือไงอะหิวข้าว
เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวนี่ไง ตั้งใจ
หิวข้าว
เมื่อวานแม่ซื้อหมูกรอบมาเดี๋ยวไปผัดกะเพราหมูกรอบให้กิน
ก็คือถ้าเรากลับมาบ้านนะคะ สิ่งที่หยกจะชอบทำก็คืององแงให้ทุกคนในบ้านทำกับข้าวให้กินเพราะว่าอยู่บ้านโน้นกินแต่ตามสั่ง
แม่ซื้อหมูกรอบมาเมื่อคืน
แม่ก็เลยจะเอาหมูกรอบให้หนูกินเฉยๆไม่ได้ทำ
แม่จะผัดกะเพราไปหน้าบ้าน ดีนะตากแดดไปอย่างนี้แหละดี
รับพัสดุมาแล้วก็มาตากแดดไปไหนตากล้องตามมาตามมาตามมา
คราวหน้าไงต้องให้แม่แต่งหน้าก่อนมันดูสภาพแม่ดิ
สวยอยู่ดีอะสวยเหมือนเดิมเลยจ้ะ
จริงป่ะ
ขโมยกะเพราบ้านเขาอีกแล้วนะคะผม
ขอกะเพราหน่อยนะจ๊ะ เราต้องเด็ดถ้าไม่เด็ดมันจะไม่แตกไงกะเพราเนี่ยเป็นกะเพราบ้าน ดอกมันจะงามแล้วมันจะหอมมากพี่หยกรู้ป่ะ
ณจุดนี้นะคะก็คือจุดที่ทุกคนที่บ้านอะออกมาได้ไกลที่สุด
บ้านนี้นะมีกะเพรา มีโหระพา มีกะเพราแดง
มีพริก
มีพริกครบหมดเลย แต่พริกไม่เอาพริกเราไม่เอา เอากะเพราพริกเราซื้อมาละ โอเคมาเข้าครัว นี่เมื่อวานไปบ้านทอฟฟี่มาแวะซื้อหมูกรอบมาลูก พี่หยกจ๋า พี่หยกมาช่วยคุณแม่ลูก
ไม่ชอบเด็ดผักนี่ยังไม่มีใครตื่นเรากินกัน4 คน
ตากล้องสองหยกแม่ เอาไข่เป็ดมาหนูชอบไข่เป็ดใช่ไหมเด็ดผักให้แม่
เดี๋ยวหนูตำพริกให้ดีกว่า หนูไม่ชอบเด็ดผัก
แม่ก็ไม่ได้ชอบ แต่แม่ต้องทำ โขกพริกค่ะลูกขาอยากโขกใช่ไหมอ่ะจัดไปเดี๋ยวแม่ทอดไข่ชอบกรอบหรือไม่กรอบ
กรอบแต่ไข่แดงต้องไม่สุก
อันนี้ไข่เป็ดเหรอหนูหยิบมาจากในตะกร้าป่ะ
ใช่
อันนี้มันไข่แฝดไม่ใช่หรืออันนี้มันเหมือนไข่แฝดนะแม่ซื้อไข่แฝดมาแผงนะ2แผงนะแม่ว่ามันนี่เป็นไข่แฝดนะเดี๋ยวแม่ขอดูตู้เย็นก่อนนี่ไงอันนั้นมันไข่แฝดไข่เป็ดอยู่นี่
ขวามือ แม่หนูขอไข่แฝด
ไข่แฝดใช่ไหมโอเค
ไข่แฝดมันเป็นไข่แฝดของไข่ไก่หรือไข่เป็ด
ไก่โอเค
งั้นไม่เอา
ทูต่อแล้วกวนตีน
มาดูใกล้ๆเดี๋ยวไม่เห็นน่ากินเลยแม่หนูอยากเอาไข่เป็ดมากกว่า คนเรื่องมากเลยอะ
เมื่อ2จานด้วย
อากาศงั้นถามคิมด้วยค่ะว่าคิมกินหรือเปล่าจะได้ทีเดียว
เดี๋ยวดูเป็ดหยุดก่อนหยุดก่อนลูกค้าหยุดก่อนลูกต้องเติมพริก
นี่ก็ตำส้มตำกินไม่รอใครเลย
หมดจานอยู่เลย
กินคนเดียวตำถั่วใช่ไหมตำถั่ว
อ่ะพี่หยกขาตามอีกหน่อยค่ะลูกค่ะโอเคตามเฉพาะฝั่งนั้นนะลูก
แม่คะ เอาพริกเข้าไปในครกแล้วเราต้องสามารถแยกให้ได้ด้วยว่าไหนเข้าไปใหม่อันไหนเข้ามาอันเก่า
ฮะคิมด้วยใช่ไหมสรุปแล้วก็อีก3จานเดี๋ยวทอดไข่เสร็จนะคะโอเคเราก็จะมาหั่นหมูค่ะหลายๆบ้านก็จะเป็นแบบเราใช่ไหมตื่นเช้ามาก็คือเข้าครัวก่อนโดยเฉพาะสถานการณ์แบบนี้
หลายๆบ้านเขาก็ไม่มีจะกินกันแล้วแม่
หลายๆบ้านเขาก็จะใช่เนาะ
สถานการณ์อย่างนี้ลำบากลำบน
สถานการณ์มันแย่มากลำบากมากอาหารการกินก็บางทีบางมื้อก็ฟู่ฟ้าบางมื้อก็ไม่ได้ฟู่ฟ้านะ อ้าวลูกสาวฉันมาแล้วโอ้ย
เอาขโมยชุดหนูมาใส่อีกแล้ว
เหมือนอยู่เกาหลีญี่ปุ่นเลยอะใครอยากให้เราทำอาหารชนิดไหนนะเอ้ยมีคนแบบว่าแนะนำมาให้เราทำของหวานขนมหวานกันใช่ไหมลูก
โอ้โหเขาให้ทำขนมไทย
ขนมไทยแม่ทำได้กล้วยบดชีไงหรือนี่ไงฟักทองบวชไง
แพงจัง แม่เข้าไปปลุกปุ๊บอีก10 วิแม่เรียกต่อไม่ทันได้แบบลืมตาดูโลกเลย
ก็แม่ตื่นมาหยกเอากล้องมาจ่อแม่แล้วอะ
คนมันขยันทำมาหากินนะแม่ต้องให้รางวัลแล้วนะปะ
อ๋อให้รางวัลแม่รู้หนูไม่ได้ต้องการเงินหรอกหนูต้องการความรักจากแม่
แม่ตอนนี้หนูต้องการเงินยิ่งกว่าอะไร
มีลูกค้าที่ส่งไม่ใช่เป็นลูกค้าเนาะมีแม่ค้าที่เป็นแม่ค้าเหมือนเราอะไรเงี้ยที่เขาทำขนมใช่ไหมลูกเขาส่งมาใช่ไหม
ใช่วันนี้มีขนมส่งมา
ไม่ปล่อยแม่ใส่ชุดนอนลงมากวนตีนแล้วดูหน้าแม่ก็ไม่ได้แต่ง
พี่ก็ใส่ชุดนอน หน้าหนูก็ไม่ได้แต่ง
คือเปลือยกว่านี้ไม่มีหน้าหนูก็ไม่ได้แต่งแล้วหนูอายุเท่าไหร่แล้วมันย้อน
อ้าวจำอายุหนูไม่ได้เหรอ
แม่เอาแม่จำอายุตัวเองไม่ได้เหรอ
ก็แม่บอกแม่อายุเท่าไหร่เอ้า
โอ้ยมันก็แก่ปูนนี้แล้วเนาะแม่มึง102 ปีแล้วมั้งฉันน่ะปีเนี้ย
จะวันเกิดแม่แล้วอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิด
อยากให้ลูกเป็นเด็กดี
โอ้ยอันนั้นมันเป็นมาตั้งแต่อายุตั้งแต่เกิดแล้วอะแม่
มานะคะผัดกะเพรานะคะเตรียมตัวฉุนได้เลยนะจ๊ะไม่หรอกเรามาเทสโควิดกันใครเป็นโควิดก็คือจะไม่ได้กลิ่นฉุนของกะเพราเริ่มต้นนะจ๊ะก็คือน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่พริกลงไปแอบโหดอยู่นะ
จริง
แอบโหดอยู่นะ พริกกระเทียมเป็นพริกแดงพริกขี้หนูปนกันนะคะต้องผัดแบบมีน้ำนิดนึงเพราะลูกสาวที่ฉันชอบกินผัดกะเพราน้ำท่วมส่วนตัวคุณแม่ไม่ชอบกะเพราน้ำท่วมโอ้โหโอ้โหผัดพริกกระเทียมให้หอมนะจ๊ะ <coughs> เอาหมูกรอบที่ทอดและหั่นไว้เอาลงไปในกระทะจ้ะ ฟรุม เฮ้ย เอ้ยรอดละรอดละแม่จะผัดให้หมูมันกรอบขึ้นอีกหน่อยเพราะว่าหมูเราซื้อแต่เมื่อวานแล้วใส่ตู้เย็นไว้เครื่องปรุงขอน้ำตาลทรายแดง1ช้อนเต็มๆเพราะว่ามันทั้งหมด7จานด้วยกันหอยนางรมนางแล้วเนี่ยใส่เข้าไปน้ำปลา โอ้โหกลิ่นมาแล้วจ้ะน้ำล้างครก กลิ่นมาแล้วจ้ะ <coughs> ทำไมฉันต้องลำบากขนาดนี้ผัดกะเพราอะ เสร็จแล้วทุกคนแนะนำไปอาบน้ำกันนะคะเพราะกลิ่นตัวคุณทุกคนจะแรงมากผัดกะเพราอร่อยหรือไม่อร่อยมันก็ต้องอยู่ที่มันต้องฉุนไงใครจะใส่สตอไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาสตอมาแก้มเอง
เอ้ยใส่ได้นะ
ไม่เอา
เราตักกันที่หลังก็ได้นะลูก
แต่หนูแก้มที่หลังเอง
โอเคเรียบร้อยแล้วใส่ใบกะเพราที่เราไปเด็ดหน้าบ้านมากะเพราพร้อมดอกด้วยนะ ใส่ดอกด้วยดอกมันจะหอมไงแล้วก็เป็นเฉพาะเป็นกะเพราบ้านเนี่ยโหยโคตรหอมอะ แม่แนะนำใครอยากได้ผักดองอันนี้แม่ดองไว้เมื่อ3วันที่แล้วอันนี้คืออะไรรู้ป่ะอันนี้คือมะละกอ ข้าวรู้อันนี้แครอท ดองกินเองนะเปิด YouTube ทำอันนี้หัวไชเท้า ลองเลยลูกนึกถึงเกาหลีอ่ะ ผักดองอ่ะข้าวป่ะแมวฮะกินไม่เป็นฮะพี่ยกไม่ลองของดองแม่
กินแล้ว
อร่อยนะ
หนูว่าตอนนี้หนูอาจจะลิ้นมีปัญหาก็ได้หนู
แต่จมูกได้กลิ่นอยู่ใช่ป่ะ
ได้กินได้รู้รสชาติแต่มันจืดเฉยๆอะ
ลงตัวมากอ่ะอร่อยมากอ่ะเอาไหมเดี๋ยวเขาจะได้ไหมมะละกอก็อร่อยอันนี้มะละกอ อร่อยอ่ะเปิด YouTube ทำง่ายๆเลยไม่ยากเลยอ่ะประสบความสำเร็จนะขอบคุณ YouTube นะเป็นครูแม่หลายหลายเมนูเลยนะอ้าวลูกกูอยู่ในสายปะเนี่ยรสชาติเป็นไงบ้างลูกโดยรวมเป็นไงคะ
เผ็ดนำเลยโอเคได้ไม่แย่
กินได้ไหมลูก
น้ำมันน้อยอะ
มันเหมือนหมูผัดพริกอะหมูพริกกระเทียมอย่างเงี้ย
หยกมีปัญหากับผักกะเพราแม่ตลอด
มันต้องมีน้ำแล้วแม่ต้องปรุงรสชาติให้น้ำมันมีรสชาติด้วย
เดี๋ยวพี่หยกไปดูในเทปนะแม่ใส่น้ำครึ่งแก้ว
แต่น้ำมันต้องมีรสชาติด้วยอะ
ใส่น้ำปลาจนฉุนขนาดนั้นแล้วจะจืดอะไรนี่ทุกคนทำไมอร่อยกินกันได้อะเอางี้เดี๋ยวมี1 EP เดี๋ยวเธอสองคนตำส้มตำใครจะตำตำไทยใครจะทำตำปลาร้ามีน้ำปลาร้าหม่ำอยู่โอเค EP นี้ก็ง่ายๆนะคะตื่นเช้ามาทำกับข้าวกินกันก็จะอยู่ในบ้านกันแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนกันเลยมีส้มออกไปทำงานบ้างซึ่งก่อนไปทำงานก็ไปสวอปจมูกนะคะชีวิตจะวนเวียนอยู่อย่างนี้น่าจะใช้เวลาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้น่าอีกสักเดือน2เดือนอะพี่ส้มว่าก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนนะคะเป็นห่วงทุกคน
ล็อกดาวน์ยังไงคนติดเชื้อขึ้นทุกวันทุกวัน
วันนี้ 18,000 โอ้เครียดมากเลย โอเคฝากดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนไปไหนใส่แมสล้างมือของที่มาส่งหน้าบ้านเอาสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีด
ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องส้มเช้ง3cha ด้วยนะคะ ถึงช่องเราจะยอดวิวลดลงด้วยคนปัจจัยหลาย ๆ อย่างก็ตาม แต่เราก็จะตั้งใจทำคลิปต่อไปเรื่อย ๆ นะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ